มาดูความเห็นต่างเกี่ยวกับกระทรวงที่ระบุถึงการครอบครองยาบ้า 5 เม็ดถือว่าเป็นผู้ป่วยที่ต้องไปบำบัดนะคะเรื่องนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ท้าบอกว่าให้หมอชลน่านศรีแก้วได้ลงพื้นที่มาดูกันว่าชาวบ้านนั้นเขาเห็นด้วยหรือว่าเห็นต่างกับเรื่องนี้นะคะขณะเดียวกันเรื่องปัญหายาเสพติดนั้นทำให้เกิดปัญหาครอบครัวและความรุนแรงขึ้นมีการทะเลาะกันรายวันบางครั้งถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ยิงกันในสวนยางเชิงเขาอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชเหตุการณ์นี้พ่อยิงลูกชายตัวเองเสียชีวิตเนื่องมาจากลูกนั้นเสพยาเสพติดจนมีอาการหลอนนะคะ คือผู้ก่อเหตุนั้นให้การว่าหลังเที่ยงคืนไปกรีดยางพาราในสวนระหว่างนั้นมีปากเสียงกับลูกชายบานปลายกลายเป็นการทะเลาะวิวาทก็เลยใช้ปืนยิงใส่โดยอ้างว่ามีปากเสียงกันเพราะลูกชายเสพยาเสพติดจนมีอาการหลอนบ่อยครั้งและนี่ก็เป็นปัญหาครอบครัวมาโดยตลอดนะคะ เรื่องของปัญหายาเสพติดนี้มีข้อถกเถียงกันจนกลายเป็นวิวาทะนะคะระหว่างพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือว่าผู้การแต้มอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกับทางนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับกรณีการออกกฎกระทรวงครอบครองยาบ้า 5 เม็ดถือว่าเป็นผู้เสพที่ต้องบำบัดว่าเรื่องนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วก็ท้าทายกันให้ลงพื้นที่พิสูจน์ว่าชาวบ้านนั้นเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ประกาศ กับกฎกระทรวง เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดมาเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ และประกาศอันนั้นเนี่ยผมมองว่า มันขัดกฎหมาย รัฐธรรมนูญ และก็สร้าง ความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน และมีผลกระทบต่อประชาชนนะครับ
ขั้นตอนของการออกกฎกระทรวงเราทำตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายทุกอย่าง นะครับ ส่วนจะขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ย นี่ไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องไปตอบว่าขัดไม่ขัดแต่ อำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเขาจะวินิจฉัยว่า อะไรขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาไม่ได้พิจารณาเรื่องของ กฎหมายลูก ไม่อยู่ในหน้าที่อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยครับ เขาวินิจฉัยร่างกฎหมาย เขาวินิจฉัยตัวกฎหมาย ว่าขัดหรือไม่ขัด เพราะว่าตัวกฎหมายลูกออกตามกฎหมายที่ผ่านรัฐสภาแล้ว
ผู้เสพเท่ากับผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการบำบัดนั้นก็ทำให้ปัจจุบันได้เห็นสถานบำบัดยาเสพติดจากภาคเอกชนเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะรวมไปถึงการขอคำแนะนำของผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่บอกว่าต้องการจะเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูในปัจจุบันก็มีไม่น้อยเหมือนกันส่วนขั้นตอนการเข้าสู่สถานบำบัดยาเสพติดมีให้เลือกทั้งของภาครัฐและเอกชน นายแพทย์อังกูลภัทรากร นายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษาสบยช.ให้ข้อมูลค่ะว่า ขั้นตอนการบำบัดของภาครัฐ หากกรณีผู้ป่วยมีอาการรุนแรง อาจขอความช่วยเหลือจากตำรวจหรือว่าฝ่ายปกครอง ให้พาไปรักษาที่สถานพยาบาลทุกระดับของภาครัฐได้ โดยไม่ต้องถูกดำเนินคดีค่ะ
ค่ะส่วนกรณีที่เป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่มาก หรือว่าสมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษา ก็สามารถปรึกษาในโรงพยาบาลทั่วประเทศได้นะคะ เพื่อที่จะไปเข้าระบบคัดกรองตามอาการ แล้วจากนั้นจะถูกส่งต่อไปบำบัดยังสถานบำบัดตามความรุนแรงของอาการ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอาการรุนแรงก็จะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไปที่มีหอผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติด หรือว่าโรงพยาบาลเฉพาะทางก็คือสบยช.และโรงพยาบาลธัญรักษ์ทั้ง 6 แห่งทั่วประเทศ หรือโรงพยาบาลสังกัดกรมสุขภาพจิตนะคะ แต่ถ้ามีอาการไม่รุนแรงเท่าไหร่อาจใช้การบำบัดรักษาในมินิธัญรักษ์หรือเข้าบำบัดในชุมชนเป็นฐานหรือว่าชุมชนล้อมรัก ส่วนกรณีสถานบำบัดของเอกชนก็สามารถเข้าไปรับการรักษาได้ตามปกตินะคะ แต่จะต้องตรวจสอบว่ามีการรับรองมาตรฐานหรือไม่ เมื่อเข้าบำบัดรักษาเสร็จสิ้นตามกระบวนการทางสถานบำบัดก็จะออกใบรับรองให้กับคนที่เข้าบำบัดค่ะ